ไปลงลิฟต์กันดีกว่ากดเลยนะครับฟึบไปดูกันว่าลิฟต์เป็นยังไงเข้าไปเลยเข้าในลิฟต์นะครับมันมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามก็ปิดเลยนะครับ ไปแล้วครับ ลงข้างล่างกันเถอะ ลิฟต์จะปิดไหมนะปิดแล้วครับ ว้าวไฟในลิฟต์ก็มีนะครับผมไม่ต้องกลัวความมืดนะฮะคนพิการก็เข้ามาในนี้มีที่จับเรียบร้อยเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยละมีกล้องวงจรปิดด้วยความปลอดภัยมีแน่นอนเกิดอะไรขึ้นก็แจ้งก็ได้นะครับขอดูกล้องวงจรปิดนั่นเอง ไปลงข้างล่างแล้วครับ ลิฟต์เปิดเลยจ้า เปิดไหมจ้า หรือเราต้องกดเอง หรือเปล่า น่าจะต้องกดเองไม่เปิดจ้ะ ลงแล้วเราต้องกดเองเหรอ อ้าวต้องกดเองครับ ลิฟต์ถึงจะเปิด เปิดไหมจ๊ะ อ้าว ทำไมลิฟต์ไม่เปิดล่ะจ๊ะ อ้าวอ้าว งามไส้แล้วลิฟต์จะเปิดไหมครับเนี่ย ไม่เปิด เปิดไม่เปิด หรือต้องเปิด ลิฟต์ไม่เปิดเหรอครับ อ้าวขึ้นชั้นสองอีกแล้วเหรอ อ้าวแล้วทำไงเนี่ย อ้าว อะไรวะ อ้าว ขึ้นมาชั้นสองเนี้ยลิฟต์ไม่เปิดเหรอครับเนี่ย เอายังไงเนี่ยงง งงเลยงงเลย อ้าวเราลงชั้นหนึ่งใหม่ เมื่อตะกี้ไม่เปิดนะครับเอาใหม่ครับ ลงใหม่ครับ อีกรอบครับ ยังไงเนี่ย งงแล้วดิ เราลงลิฟต์ใหม่นะครับเมื่อตะกี้ไม่เปิดนะครับ ซึ่งกลับมายืนอยู่ที่สวนลอยฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้ไงเนี่ย คืออะไรเนาะ ทำไมลิฟต์มันเป็นอย่างนี้ เอาอีกรอบครับผม คงไม่ติดในลิฟต์นะ อ้าวลิฟต์เปิดเลยจ้าขึ้นมาชั้นสองแล้วค่ะ อ้าวข้ามไปอ้าว ก็ขนข้ามเมื่อกี้ออกได้แล้วทำไมผมออกไม่ได้กดชั้นหนึ่งไหมครับ เอาไหมครับ หรือเมื่อกี้ไม่ได้กดหรือเปล่า เอ๊ยังไงหนอลิฟต์ปิดแล้วครับ เอาเราลงข้างล่างใหม่นะครับผม ลิฟต์จะเปิดหรือเปล่า เอ๋ยังไงหนอ ยังไงล่ะ เปิดไหมครับ ลงชั้นหนึ่งแล้วครับจะเปิดไหมครับ เปิดไหม หนึ่งสองสาม เปิดไหมครับ หรือต้องกดเอง เงียบกริบ เอายังไงหรือต้องกดเปิดน่าจะกดเปิดเองมั้ง อ่ากดเปิดลิฟต์จะเปิดไหมครับ หรือยังไง หรือต้องกดตรงนี้ กดปุ่มนี้เหรอ ยังไง หรือกดนี่ แล้วก็เปิดเหรอ แล้วก็เปิดเหรอ เอ้าไม่เปิด คือยังไง อ้าวไม่เปิดอีกแล้ว แล้วจะกดตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้ กดปุ่มนี้ ก็ไม่เปิด กดปุ่มนี้ก็ไม่เปิด อ้าวทำไมลิฟต์มันไม่เปิดล่ะครับ หรือตัวนี้ ก็ไม่เปิดเหมือนเดิมครับ อ้าว แล้วก็เปิดตรงไหนเนาะ อะไรเนี่ย ชั้นหนึ่ง ไม่เปิด ต้องกดอย่างนี้หรอ ไม่เปิด มันก็ขึ้นชั้นสองเหมือนเดิมครับ งั้นเราก็ขึ้นไปชั้นสองเหมือนเดิมครับผม อ้าวคือยังไงเนาะ ผมติดอยู่ในลิฟต์ ไม่เปิด เอาแปลก แล้วยังไงวะ ไม่เปิดเนี่ย อ๋อ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว อ๋อ <laughs> ผมรู้แล้วทำไมลิฟต์ไม่เปิด อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว เชี่ย วูนออยู่ฝั่งนี้แหละเนาะ นี่มันเปิดอีกฝั่งหนึ่งครับ มันเปิดข้างหลังครับผม เออ เอาสิ เออ นี่แหละ ลิฟต์มันมีเปิดสองฝั่งนะครับเข้าฝั่งโน้นเปิดฝั่งนี้ผมก็ยืนตั้งนานว่าทำไมไม่เปิดโอ้ โง่แท้โอ้ my god นึกว่าติดในลิฟต์แล้ว my god โง่แท้ๆเลย